กี่โมงไม่กี่โมง
ชอบของใคร
แล้วแต่ลูกลูกกระโดด
มันน่ะชอบของฉันแต่ถนอมน้ำใจเธอ
ไอ้โฟมถ่ายมาฟ้าสุด
ฉลาดนะเนี่ย
ชอบกลัวแม่เสียใจ
คิดเผื่อคิดเผื่อ
ใช่ชอบถนอมน้ำใจ
ถ้าคิดเผื่อได้เนี่ยฉลาดนะ
หลายชั้น
แต่ไม่เคยถนอมน้ำใจกูเลยนะ
ใจเย็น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 ก่อน
มันเล่นกูตลอด
ก็เป็นไงเมื่อกี้ยื่นแม่ยื่นมือให้ยิงพ่อเลย
เออ หอมไหมลูก หอมไหมลูก
ของมามี่หรือของอากงหอมกว่า
เอามาคืน
ไหนให้ป๊าป๊าดมบ้างสิป๊าไม่เคยดมมาก่อนเลยในชีวิตนะ ไหนขออีกทีดิ
แล้วพี่ลิศอยากมีผู้ชายหรือผู้หญิง เดี๋ยวก็เครียดดิ
ขำเลยแปลกๆเรา
พี่ลิศบอกว่าจะขุนให้ร้อยโล
แล้วตัดผมสั้นแล้วนะ
อื้อหือ
นั่นมันน้องใจแอนแล้ว
ถ้าถ้ามาจีบลูกกูได้นี่ก็เฮ้ยมึงก็ใจเหมือนกันนะ
นั่นมันน้องนั่นมันน้องใจแอนแล้ว
ว่าลูกหนีออกจากบ้าน
ปากดีนั่นแหละมีจริงๆก็
มีจริงก็ไม่หรอก
ดมอะไรอยู่
ไม่กล้าทำหรอก
คนพูดพูดอะไม่กล้า
ยาดมเหรอ
มามีก็อยากกินนม
อยากกินนม
บนรถไม่
ระวังหล่นระวังหล่น
ไม่เอาลูกสาว
เอาผลไม้ไหม มีไหมอ่ะ มีผลไม้ให้ก้า
พูดซะก่อนเดี๋ยวนี้เป็นเรื่อง
จะไม่สนน้ำมัน
มีไอศครีม
มีเปล่าโทษนะคะ
เรามีทั้งแม่ทั้งยายไง
หนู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 
มีไอศครีม
เอาไอครีม
มีความพวกนี้ก็ยาย
ไอ
เราได้สามข้าวแล้วนะ
ครีมรสไหน
เขาไม่เห็นมันตัก น้องข้าวยังไม่มาอีกเหรอมาให้เด็กก่อน เอาข้าวก่อน
เอาขอจานเด็กนิดนึงด้วยครับ
คนแย่